สวัสดีครับช่างตี๋นะครับวันนี้จะมารีวิวงานตัว2ระบบนะครับ รุ่นนี้ใช้ลูกเหล็ก8มิล และลูกดอกไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับใช้ยางด้วยกันเลยนะครับ ตัวท้ายไม้สักนะครับ รางจะเป็นรางอลูมิเนียม ของตัวสไลด์8มิลโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู2ทีนะครับสำหรับลูกเหล็ก8มิล ทีแรกจะเป็นเม็ดเดียวนะครับ กับขวดโซดาขวดเดียวที่ตั้งอยู่ ใส่ลูกเลยครับ ตัวนี้มีแม่เหล็กฝังอยู่นะครับ เล็งที่ต่ำได้ครับลูกไม่ไหล ลองดูนะครับ กระจายเลยครับ เดี๋ยวต่อไปใส่ที5ลูก สำหรับที่ว่า ตัวนกอยู่คู่กัน ที่ขวดโซดาตั้งคู่กันนะครับ3 4 5ลองดูครับไปเป็นกลุ่มเลยครับ คู่กันนะครับ ย้ายหมดครับ แตกหมดนะครับ ต่อไปคือ ลูกดอก ลูกดอกเราขึ้นยางก่อน ขึ้นยางเซฟด้วยนะครับ ใส่ลูกเลยครับ ตูดลูกดอกแตะหัวลูกสไลด์นะครับตัวนี้ สายต้องให้ตึงนะครับ สายต้องให้ตึงหน่อยพันให้ตึงหน่อย ต่อไปเป็นกระป๋องแดงนะครับ ลองดูนะครับ เรียบร้อยครับ รุ่นนี้มาในราคา 1,699 นะครับ 1,699 พร้อมใช้งาน ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ มี2ทรงนะครับมือสอดก็มีนะครับ 1699 2ระบบ8มิลสนใจทักมาได้เลยครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ